หนูไม่รู้หนูจะอธิบายไงอะคือหนูอยากเป็นอยากเป็นคนที่ยืนอยู่ในนั้น แล้วก็แบบทุกคนก็แบบ this award goes to Nina Padovan แล้วแบบอยากอยากได้ยินชื่อตัวเองมากๆเลย ผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่า Emma Stone เขาได้ถือแกรมมี่ของเขาอยู่ในฮอลล์
Academy Award ออสการ์
ใช่ yeah ออสการ์ของเขา แล้วแคปชั่นที่หนูเขียนไว้คือ I would love to be her someday คือเป็น feeling ที่แบบโอ้ยอยากเป็นอ่ะ อยากเป็นเหมือนเขาจังเลยวันหนึ่งสักวันหนึ่งอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
It's my dream อยากเป็นเขามาก อืม ต้องต้อง put effort in what I'm doing มาก ๆ คือต้องแบบต้องตั้งใจในสิ่งที่ทำ แล้วก็ทำไงก็ได้ให้แบบให้คนดูแบบรู้ว่านี่คือนีน่าหมายถึงว่า อยากหนูไม่รู้หนูจะอธิบายไงอะคือหนูอยากเป็นอยากเป็นคนที่ยืนอยู่ในนั้น แล้วก็แบบทุกคนก็แบบ this award goes to Nina Padovan แล้วแบบอยากอยากได้ยินชื่อตัวเองมาก ๆ เลย
คุยกันนีน่าบอกว่าอยากจะมี dialogue อยากมี speech ของตัวเอง มีข้อความในหัวไหมว่าอยากพูดประมาณไหน
เคยนะ แต่ว่าแบบไม่รู้แล้วอะว่ามันคืออะไร แต่หนูเคยจริง ๆ ตอนที่รู้ว่าโอเวนคูเปอร์ที่เขาเพิ่งได้ไปเรื่อง Adolescence ที่เขาแบบขึ้นไปยืนอยู่ตรงนั้น แล้วหนูก็ฟังเขาแล้วแบบจินตนาการตัวเองว่าแบบเราจะไปพูดว่าอะไรดีนะ แต่ว่าหนูจำไม่ได้แล้วอะว่าหนูพูดอะไร อืม
คิดเล่นๆถ้าให้พูดอยากจะพูดประมาณไหน พูดให้ฟังหน่อย
Thank you guys so much for supporting me since I was young, and I I'll, I'll make sure that I'll that you'll see in see me in some movies as well. Um, don't forget to don't forget to support me นะคะ.